สวัสดีครับก็ คลิปนี้เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเซิร์ฟ พยัคฆ์สวรรค์ราชันเทวะนะครับ เซิร์ฟนี้เนี่ยมาสร้างตี้ใหม่อีกหนึ่งตี้นะครับโดยมีตัวละครทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตัวที่ผมเลือกเล่นเนี่ยก็ จะมี 1อาชีพหมอนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอาชีพหมอ2เป็นอาชีพพิน3ดาบ4กระบี่นะครับซึ่งจะมีแค่4ตัวนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่น8ตัวเหมือนคนอื่น โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเขาเวลาเล่นเนี่ยก็จะเล่นกันทั้งหมด8ตัวนะครับก็คือครบตี้เลยเพราะว่ามันจะเวลได้ ค่อนข้างไวเพราะว่ามันจะมี buff ปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะคูณไปเรื่อยๆตามจำนวนตัวนะครับ ยิ่งตัวละครในตี้เยอะ EXP ที่ได้จาก monster ก็จะเยอะด้วยเพราะฉะนั้นมันจะคุ้มค่ามากถ้าการที่เราเปิด8ตัวแต่ผมเนี่ย ไม่เปิด8ตัวด้วยสาเหตุที่ว่า ข้อแรกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มี buff ตี้แล้วก็เพิ่งรวมเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมมันจะมีคูณมีหมูด้วยมีหมูทองด้วย มี buff ตี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเวลไวมากและคนอ่ะก็แห่กันมาเล่นค่อนข้างเยอะ มันทำให้ channel เนี่ยค่อนข้างเต็มนะครับเต็มเหมือนกับฮอนบันเลย ตอนนี้ทั้งสองเซิร์ฟอะไม่ว่าจะฮอนบันหรือเซิร์ฟพยัคฆ์เนี่ย คนจะเยอะแล้วก็แนวเนี่ยจะเต็มนะครับการที่จะเข้า เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นสาเหตุแรกที่ผมไม่เล่น8ตัวเพราะว่าถ้าเล่น8ตัวปุ๊บเนี่ยสมมุติเราเล่นไปปุ๊บ เวลาหลุดน่ะแล้วเราต้องเข้าใหม่เนี่ยเราต้องมานั่งไล่กัน8ตัวซึ่งการจะเข้า channel เดียวกัน8ตัวเนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรเพราะว่า เวลาเรา login ไปเนี่ยสมมติมันมี channel ที่เราสามารถยัดได้ใช่ไหมมันจะเข้าได้ประมาณ2ตัว3ตัวหรืออย่างดีก็4ตัวพอตัวที่5มันจะเริ่มยัดไม่ได้ละ พอมันยัดไม่ได้ปุ๊บคุณก็ต้องนั่งรอจนกว่ามันจะ loop มาอีกรอบนึง ที่จะเข้าได้ก็จะเอาตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7เข้าไปอาจจะติดตัวที่8อยู่อีกตัวนึงอาจจะต้องรอถึง3รอบ กว่าจะเข้าได้หมดเนี่ยใช้เวลานานมาก แล้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องไปหาที่เวลอีกเพราะที่เวลก็ส่วนใหญ่ก็เต็มถูกไหม ทีเนี้ยพอไปหาที่เวล ต่อให้เจอที่เวล เล่นไปสักพักอาจจะหลุดอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่น8ตัวไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่าย ในกรณีที่ว่า channel มันเต็มและคนก็ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยเลือกเล่นแค่4ตัวเพราะ4ตัวเนี่ยสมมติถ้าหลุดเกมหรืออะไรก็ตามเนี่ย การจะเข้าแนวเนี่ยมันก็พอเข้าได้มันไม่ได้ยากมากนะครับก็คือ1 2 3 4 4ตัวก็เข้า ในรอบเดียวได้อยู่ ก็เลยเลือกเล่น4ตัว อันนี้คือเหตุผลที่1นะครับ เหตุผลที่2เนี่ย การตี้8ตัวเนี่ยถึงแม้จะมี buff ตี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเร็วเสมอไป เสมอไปเพราะอะไร เพราะว่า8ตัวเนี่ยเวลาคุณไปตั้งที่เวลใช่ไหม เวลาแบบ เอาง่ายๆคือ map หลังๆผมคิดเป็น map หลังๆแล้วกันไม่ต้องแรกๆหรอก แรกๆเนี่ยเราเวลตรงไหนก็ได้แต่แบบหลังๆตั้งแต่ป่าใต้ขึ้นไปเนี่ย จุดที่มันเป็นจุดที่มอนเยอะๆที่เหมาะสำหรับ ตัวละคร8ตัวเนี่ยมันมีน้อย มากเลยถามว่าจุดยังไงถึงจะดีให้คุณดูปาร์ตี้ของคุณอะแล้วเวลาตีมอนใช่ไหม ถ้าตัวละครในตี้คุณเนี่ยไม่ว่าจะกี่ตัวก็ตามถ้ายังตีมอนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันนั้นถือเป็นจุดที่เราเวลได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณตีมอนปุ๊บมอนตายปุ๊บตัวละครทุกตัวต้องมายืนรอมอนเกิด ไอ้อย่างเงี้ยคือเสียประโยชน์แล้วเพราะว่า ถึงแม้ตัวละครในตี้เยอะได้คูณ EXP เยอะก็จริงแต่มอนเนี่ยมันเกิดไม่ทันเราต้องหยุดรอเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันจะกลายเป็นว่า ตี้เยอะ8ตัวเนี่ยมันจะช้ากว่า4ตัวด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรเพราะว่าEXP ที่ คูณไปอ่ะ8ตัวเนี่ย มันได้สมมติตี้8 3 24อ่ะ8ตัวสมมติว่าปาร์ตี้30 เปอร์ใช่ไหมมันจะได้ EXP เพิ่มอีก240% แต่อย่าลืมว่า 240% เนี่ยมันต้องเอากลับมาหารจำนวน8ตัวอีกรอบหนึ่งด้วยนะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตีแล้วต้องรอมอนเกิดอย่างเงี้ยไม่คุ้มแต่ทีเนี้ยพอเป็น8ตัวเนี่ยถ้าโอเคคุณมีความสามารถในการหาที่เวลนะ ก็8ตัวไปเลยอันนี้เร็วแน่นอน แต่ทีเนี้ยพอที่เวลจุด8ตัวในแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณ 2.3 จุด อย่างเก่งก็4จุด ซึ่ง พอมันเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไอ้ที่เหล่านี้เนี่ยมันไม่ค่อยว่างผมแบบพูดกันแบบ ตรงๆก็คือแบบไม่ต้องโลกสวยนะแบบพูดกันตรงๆไอ้ที่เหล่านี้ไม่ค่อยว่าง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะพอเปิดเซิร์ฟมาก็จะรีบไปจับจองแล้วก็เวลยาวบางที่ก็คือกลางธงเลย คือการที่คุณจะไปแย่งที่เหล่านี้นี่ยากมากหรือแม้แต่ต่อให้คุณดวงดีจริงๆคุณเข้าไปปุ๊บคุณได้จุดที่ดีอ่ะ ก็จริงแต่ คุณเล่นไปอ่ะแป๊บๆเดี๋ยวก็หลุด ก็เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเซิร์ฟเนี่ยบางทีเราเล่นไปเนี่ยบางทีมันก็ หลุดบ่อย แต่เดี๋ยวผมตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีในเรื่องของการหลุดเซิร์ฟนะจริงๆมันมีหลายสาเหตุบางคนอาจจะแบบไปโทษเซิร์ฟว่าเอ้ยเซิร์ฟหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วจริงๆมันมีสาเหตุอื่นด้วยนะบางคนอาจจะคิดไม่ถึงเดี๋ยวผมค่อยไป พูดถึงรายละเอียดตรงนี้ท้ายคลิปละกัน ทีนี้กลับมาที่เดิมทีนี้ พอที่เวลมันมีน้อยเนี่ย เกิดคุณเข้าไปเนี่ยคุณไม่ได้จุดที่มันเวลดีๆเนี่ยการที่คุณเล่น8ตัวเนี่ยมันจะทำให้ช้ามากผมบอกเลยคือถ้าคุณเป็นนั่งยืนรอมอนอะไรเนี่ย สำหรับผมผมก็เลยมองว่าประมาณ4ตัว5ตัว เนี่ยกำลังดีไม่ควรเกิน5 4หรือ5ก็ได้ประมาณนี้กำลังดีเพราะว่าถ้าเป็น 4-5 ตัวเนี่ยจุดที่เวลได้แบบ4ตัว5ตัวเนี่ย มีพอสมควรพอจะหาได้อยู่ ก็ไม่ได้ยากมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเนี่ย ด้วย2เหตุผลเนี่ยผมก็เลยเปิดแค่4ตัว เพราะว่า ตี้เนี้ยต้องบอกก่อนว่าผมเล่นเนี่ยก็คือไม่ได้กะว่าจะเวลไวหรืออะไรก็คือผมก็จะไม่กดยาเวลธรรมดาเนี่ยอาจจะมีกดบ้างนิดหน่อยแล้วแต่ก็คือไม่ได้ fix ว่าเอ้ยจะต้องไม่กดเลยหรือจะต้องกดตลอดอะไรไม่แล้วแต่อารมณ์ ตอนไหนที่แบบมี buff ตี้ได้ที่ มี buff ตี้ buff คูณได้ที่เวลดีๆอะไรก็อาจจะกดอะไรอย่างนี้แล้วแต่ ก็คือเป็นตี้ที่แบบเวลค่อนข้างสบายๆไม่ได้เร่งเวลมากถ้าสังเกตตัวละครที่ผมเลือกมาเล่นเนี่ย จะมีดาบด้วยมีบีด้วยซึ่งไอเนี้ยไม่ได้เน้นความเร็วในการเวลอยู่แล้ว ถ้าเน้นความเร็วในการเวลนะมันก็จะมี พวกทวน พวกธนูพวกอะไรที่มันเป็น damage จ๋าๆพวกนี้มันจะทำให้ตี้เวลไวแต่ผมไม่ซีเรียสเรื่องความไวผมเน้นความสบายไว bot เรื่อยๆสบายๆชิวๆไม่ได้สนเปอร์เท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยตัวละคร4ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยมันมีเหตุผลในการเลือก หนึ่งคือหมอแน่นอนทุกตี้ต้องยืนพื้นมีหมอหนึ่งตัวมันจะได้ทั้ง buff เก๊กได้ทั้ง สายทั่วล่าในการลด damage จาก monster ใช่ไหม มันก็จะทำให้เรายืนสบายขึ้นในการมีหมอหนึ่งตัว แต่ตอนนี้หมอผมเนี่ยยังเวลน้อยอยู่ผมก็เลยโจมวิชาไปก่อน ก็คือตีธรรมดาไปก่อนยังไม่จำเป็นต้อง heal อะไรมากเพราะว่า damage มันยังไม่แรงเดี๋ยวนู่นแหละ ไปป่าใต้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไปเป็นสาย heal นะครับ ส่วนทีนี้ตัวที่2ก็คือพินแน่นอนตัวที่2นี่ก็คือยืนพื้นเหมือนกันเป็นตัวที่ มี debuff ในการลด damage จาก monster นะครับซึ่งดีมากใช้ยาวๆเลยหมอกับพิมเนี่ยยืนพื้นเลย2ตัว เสร็จทีนี้อีก2ตัวที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ย ตัวที่3ตัวที่3ก็คือกระบี่ถามว่าทำไมต้องเล่นกระบี่ผมบอกเลยไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ จะมาเล่นกระบี่เพราะกระบี่ไม่ใช่ตัวที่เก็บเวลเก่งอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับผมก็เลยเลือกมาเล่นเหตุผลเดียวที่เลือกก็คืออยากเล่น กระบี่เนี่ยเป็นตัวที่อยากเล่นแค่นั้นเลยเหตุผลเดียวผมก็เลยเล่นกระบี่ ซึ่งทีนี้เนี่ยกระบี่เนี่ย ผมด้วยความที่เป็นตัวอยากเล่นใช่ไหมผมจะทำของให้กระบี่เนี่ยสูงกว่าตัวอื่นในตี้นะครับอย่างหมอพินดาบเนี่ยจะอยู่ในแรงเดียวกันก็คือของธรรมดาธรรมดาไม่ต้องเวอร์มากแต่อย่างกระบี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำทั้งอาวุธทั้งชุดอะไรที่ค่อนข้างดีนิดนึงกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเป็นตัวหลักตัว main ละกันตัว main หลักที่เราชอบอยากเล่น ก็คือถ้าเบื่อเบื่อเราก็สามารถเอาไปลง war ได้อะไรเงี้ย ก็ทีนี้เนี่ย ตัวบีก็จะทำของให้สูงกว่าตัวอื่นปุ๊บ damage มันก็จะสูงที่สุดในตี้เพราะว่า หมอเป็น heal ใช่ไหมพินก็ใส่เวล2ในการ debuff เป็นหลัก ส่วนดาบ ก็เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวอนาคต จะใส่เป็นเวล8เลยหรือว่าเป็นวิชาดีเดี๋ยวดูก่อนนะ แต่ว่าแนวโน้มก็น่าจะใส่วิชาตามปกตินั่นแหละแต่เดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนแปลง ส่วนกระบี่ก็วิชาตามปกติ ก็คือจะเน้นให้ damage สูงสุดในตี้ทีนี้เนี่ยเวลาเวลเนี่ย monster มันก็จะตีคนที่ ตีแรงที่สุดถูกไหมมันก็จะมาตีที่บีเพราะฉะนั้นทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเนี่ย ชุดป้องกันเนี่ยของกระบี่ก็จะต้องสูงกว่าตัวอื่นนิดนึงก็คือทำของใส่ให้เลยตัวเดียวนะ เพื่อที่จะเป็นตัวแทงด้วยตัวทำ damage ให้ตีด้วย ในทีเดียวกัน เวลาอยาก war ก็เอาไป war ได้อะไรเงี้ยก็ถือโอเคก็กระบี่หนึ่งตัว เดี๋ยวทีนี้ตัวที่สี่ ถามว่าทำไมเลือกดาบจริงๆดีที่สุดนะผมมองว่าเป็นทวนนะทวนก็โอเคเพราะทวนเนี่ย ได้ทั้ง damage เดี๋ยวกลับไปนิดนึง ตัวที่4เนี่ยคือเนื่องจากว่าตัวที่1คือหมอตัวที่2คือพิน2ตัวเนี่ยเป็นตัว sup อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น damage เราจะมีแค่ตัวเดียวคือ B ถ้าสมมุติเราเอา sup เพิ่มมาอีกตัวอาจจะเพิ่มหมอมา1ตัวหรือเพิ่มพินมาอีก1ตัวเนี่ย มันจะทำให้ตีเราเวลช้าแบบโคตรช้าใช้คำว่าโคตรช้าเลยเพราะจะมี damage แค่ตัวเดียว ดึงคน4คนอ่ะซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าตัวที่4ที่จะเอามาใช้เนี่ยมันต้องมี damage นิดนึงสามารถทำ damage ให้ที่ได้นิดนึง แล้วหวยก็มาลงที่ดาบถามว่าทำไมต้องเป็นดาบ จริงๆอ่ะเป็นทวนได้นะเพราะว่า damage มันสูงมันช่วยให้เรา เพิ่มความเร็วในการเวลของตี้ได้อีกด้วยแล้วก็เวลาคลั่งก็พลังป้องกันอะไรก็สูง แต่ผมเลือกดาบเนี่ยเหตุผลเพราะว่า อย่างที่บอกไปตัวหมอตัวพินแล้วก็ตัวอีกตัวนึงอ่ะที่ไม่ใช่กระบี่อ่ะที่เราจะเลือกมาลงอ่ะ3ตัวนั้นเนี่ยผมจะทำของแบบธรรมดาอาจจะใส่แค่บวก6ธรรมดาแล้วก็ไม่ได้กดยาด้วยเอาแค่ buff เก๊กธรรมดาปกติไม่ได้กดยาเวลของก็แค่บวก6เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเป็นทวนปุ๊บเนี่ย ผมลองนึกถึงจังหวะที่กระบี่ในขณะที่กระบี่อยู่ในตี้เนี่ยกระบี่เนี่ยมันเป็นตัวทำ damage สูงสุดใช่ไหมมันจะดึงมอนให้มาตีมันได้มันจะช่วย save เพื่อนในตี้ได้อยู่แล้วแต่ทีนี้มันจะมีกรณีที่เวลากระบี่ warp กลับไปซื้อยา พอกระบี่ warp กลับไปซื้อยาปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือหมอ พินแล้วก็ทวน ทวนถูกไหมถ้าเราเลือกเล่นทวนเนี่ยแต่ทีนี้ทวนเนี่ยมันจะถึกแล้วมันจะโหดตอนที่มันคลั่ง แต่ถ้าสมมุติจังหวะที่กระบี่ warp กลับไปเมืองปุ๊บเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทวนไม่ได้คลั่งอ่ะ จังหวะที่ทวนไม่ได้คลั่งเนี่ย damage ทวนมันจะกลายเป็นตัวที่สูงสุดในตี้ปุ๊บแล้วมอนจะลุมตีทวนที่ไม่คลั่งอยู่ ทวนอาจจะวูบได้ ซึ่งถ้าทวนวูบปุ๊บเนี่ย หมอกับพินมีโอกาสไปต่อเลยในขณะที่บีว้าไปซื้อยาเนี่ย ซึ่งทีนี้เนี่ยมันมีโอกาสทำให้ที่แตกได้ นะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวผมไอเนี้ยตีเนี่ยคือผมกะไม่กดยา อาจจะกดบ้างนิดหน่อยแล้วแต่อารมณ์เหมือนที่บอกไปแต่ก็คือไม่ได้กดยาเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทวนจะวูบเนี่ยมีสูงมาก ผมก็เลยเลือกเป็นดาบ เพราะว่าดาบเนี่ย โอเคละตอนคลั่งเนี่ยมันสู้ทวนไม่ได้อยู่แล้วทวนมันทั้งแรงทั้งถึกกว่าในตอนที่มันคลั่งอะนะ แต่ว่าในตอนธรรมดาแบบพื้นฐานเลยเบสตอนที่มันไม่คลั่งอันนี้เรากำลังพูดถึงในกรณีที่มันไม่คลั่งเพราะถ้าเป็นกรณีที่คลั่งเนี่ยไม่ว่าจะทวนหรือดาบเนี่ยมันยืนได้อยู่แล้วตอนคลั่งถูกไหมแต่ในตอนที่ไม่คลั่งเนี่ยผมมองว่าทวนยืนไม่ไหว ผมก็เลยเลือกใช้ดาบเพราะค่าเบสพื้นฐานเนี่ย พลังป้องกันพื้นฐานเนี่ยดาบเนี่ยมันสูงกว่าทวนอยู่แล้วในตอนที่ไม่คลั่งนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกตัวที่3เป็นดาบนะครับ เพื่อที่ว่าจะช่วยดึงมอนแต่โอเคดาบเนี่ย damage ช่วงแรกเนี่ยอาจจะน้อยกว่าพินมันจะกลายเป็นว่ามอนอาจจะไปตีพินแทนถูกไหมแต่เลเวลที่สูงขึ้นเนี่ยแบบไป เวลเซียน3ขึ้นไปเนี่ย ดาบเราใช้เป็นวิชาเงี้ย วิชา35 คูณ 4ส่วนพินเนี่ยเราใช้เวล2ซึ่ง damage ดาบเนี่ยเราอาจจะต้อง boost ให้สูงกว่าพินนะครับเพื่อที่จะให้ดาบเนี่ยเป็นตัวแทง ใช่ ซึ่งตอนนี้โอเคพินมันสูงกว่าแหละแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าพอปลาอะไรมันครบ ใส่เซตโจมตีวิชาสูงๆมันก็จะเริ่มแตกต่างกันละกับพินดาบ damage มันก็จะ boost ขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถแทงได้ ในเลเวลที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับในช่วงแรกนี่ก็เวลไปสบายๆครับอะไรสูงอะไรต่ำไม่ต้องสนใจเราค่อยไปซีเรียสนู่นแหละเซียน3ขึ้นไปนั่นแหละช่วงแรกๆนี่ก็เวลไปก่อน ไม่ต้องซีเรียสมาก damage มอนมันยังไม่ได้เยอะ โอเคทีนี้ผมกลับมาพูดเรื่องการหลุดเกมนะครับที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ ไอ้เรื่องของการหลุดเกมเนี่ย ถามว่าหลายคนอาจจะไปบ่นตัวเกมว่าเอ้ยหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วผมจะบอกว่าCPU แล้วก็เมนบอร์ดของเราเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมัน ในยุคเก่าๆอ่ะมันจะมีตั้งองศาของ CPU ไว้ว่า CPU เนี่ย มีความร้อนกี่องศา มันถึงจะตัด ซึ่งในยุคก่อนเนี่ย CPU พอส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ประมาณ 80-85 เป็นค่า default ของ BIOS นะครับ พอเรารันเกมเยอะๆเปิดหลายๆตัวในตี้เนี่ย CPU มันทำงานหนักๆแบบ 80-90% 100% เนี่ย ในการที่ CPU ทำงานหนักเนี่ยความร้อนเนี่ยของ CPU ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งบางทีมันสูงไป 70 80 90 ซึ่งของผมเนี่ยเห็นไหม นี่ความร้อน CPU ไป 90 องศาแล้วนะซึ่งถ้าเป็น CPU รุ่นเก่าเนี่ย แค่ 80 ปุ๊บมันตัดแล้วนะ มันตัดก็คือตัดให้เครื่องดับเลยเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์ แต่อย่างของ รุ่นหลังๆเนี่ยมันทนความร้อนได้สูงขึ้น แล้วบางรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ล็อกมาตั้งแต่แรก อันนี้มันแล้วแต่รุ่นเลยนะ มันต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยใน CPU แล้วก็เมนบอร์ดแต่ละตัวนะครับว่า เขาตั้งค่าไว้ไหมเขาล็อกไว้ไหมแต่ละตัวก็ล็อกมาจากโรงงานบางตัวก็ไม่ได้ล็อกมาแล้วแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น CPU รุ่นเก่าๆมันจะล็อกไว้80 กับ 85 นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยล็อกแล้ว เพราะว่ามันทำมาเพื่อทนความร้อนที่สูงขึ้นนะครับเขาก็จะปล่อยฟรี แต่ส่วนใหญ่ก็ 80 90 แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องคอมดับเนี่ยไอ้นี่เรื่องหนึ่งแต่จะไม่ค่อยเจอใน CPU รุ่นใหม่ๆ แต่สิ่งที่จะเจอก็คือเน็ตหลุด ถามว่าเน็ตหลุดทำไม เพราะว่า ตัว BIOS ของ เมนบอร์ดบางตัวเนี่ย มันมีระบบเขาเรียกว่าเป็นระบบ smart ระบบอัจฉริยะ มันจะทำการตรวจจับว่าเอ้ยความร้อนใน CPU เนี่ย บางทีอ่ะมันสูงใช่ไหมพอมันสูงไปถึงค่าค่าหนึ่งเนี่ยโอเคแหละ มันไม่ได้ตัดคอมดับ ในรุ่นใหม่ๆ มันจะไม่ตัดคอมดับไอ้รุ่นก่อนเนี่ย มันยังไม่มีระบบ smart เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันความเสียหายก็คือพอสูงขึ้นไปถึงระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะตัดให้เครื่องดับไปเลย เพื่อตัดปัญหาไม่ให้คอมเสียถูกไหมแต่ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยพอมันทนความร้อนได้สูงขึ้นปุ๊บเนี่ย เขาก็เอาระบบไอ้ตัดดับเนี่ยออกไป แต่ว่าแฝงมาด้วยระบบอัจฉริยะแทนก็คือให้มันวิเคราะห์ว่าเอาสมมติอุณหภูมิสูงขึ้นดีดไป 80 90 อะไรเงี้ย พออุณหภูมิสูงปุ๊บเนี่ยจะให้ทำ กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งกิจกรรมที่มันจะทำเนี่ยก็คือการ ลดความร้อนของ CPU เพื่อ save เขาเรียกอะไรอะ save ไม่ให้เกิดความเสียหาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือระบบอินเทอร์เน็ต จะสังเกตดูถ้าคนเล่นไปเนี่ย เหมือนเปิดไปแบบ 80 90 สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีระยะเวลา timing ไว้ด้วยนะ ว่าสมมุติคุณ ความร้อนสูง 90 เนี่ย เริ่มแรกอาจจะยังไม่ตัด แต่คุณปล่อยไปสัก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย พอมันครบ timing ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดเน็ตคุณ พอตัดปุ๊บ พอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอตัดปุ๊บมันไม่ได้ตัดแค่เน็ตอย่างเดียวนะ มันตัดระบบอื่นๆในคอมด้วยที่มันไม่จำเป็น เพื่อที่จะให้อุณหภูมิอ่ะมันลดลง มันก็จะตัดเน็ตบ้าง ตัดนู่นบ้างตัดนี่บ้าง ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าคือบางทีคุณต้องไปดูที่คอมคุณด้วยว่าทำงาน overload ขนาดไหน บางทีเปิดแบบยัดเต็ม max 100วิ่ง 100% CPU ทะลุ 90 ตลอดเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ย CPU วิ่ง 90 ตลอดเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนเนี้ยของผมที่มันดีสูงขนาดเนี้ยเพราะตอนเนี้ยผมกำลัง render ในการอัดคลิปวิดีโออยู่ด้วย ซึ่งโดยปกติ CPU ผมจะวิ่งแค่ประมาณ 20% อันนี้ก็ดีดมา 50 นี่ดีดไป 90 ซึ่งอันนี้มันเกิดจากการที่ ผมกำลัง render อยู่ ซึ่งไอตัวโปรแกรมที่ผมใช้อัด วิดีโอเนี่ยผมใช้ 3 โปรแกรมพร้อมกันนะครับ มันจะมี OBS มีFL Studio แล้วก็จะมีอะไรนะ Voicemeeter Banana ใช้ 3 โปรแกรมร่วมกันเลย ในการ run มันก็เลยทำให้ CPU ดีดสูงขึ้น แต่ว่าเป็น CPU รุ่นใหม่ มันก็เลยไม่ตัด ไม่ตัด แต่ถ้าสมมุติผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วผมเปิดโปรแกรมอื่นเพิ่มอีกเนี่ยจน CPU มันเด้งไปเรื่อยๆ 80% 90%เนี่ย อุณหภูมิอาจจะแตะ 90 กว่าหรืออาจจะทะลุ100ไอเนี้ยมันจะเริ่มตัดเน็ตละ ทีนี้ผมก็เลยต้องบอกว่าทุกคนต้องดูด้วยว่าคอมของตัวเองเนี่ย ทำงานหนักแค่ไหน สมมุติคุณเล่นแล้วคุณหลุดบ่อย เอาจริงๆนะตัวผมปล่อยมาผมแทบไม่หลุดเลย แต่ผมก็เห็นในกลุ่มเนี่ยคนก็บ่นกันโอ้หลุดหลุดหลุดทั้งวันทั้งคืน ผมบอกเลยที่ผมเนี่ยผมเปิดเนี่ยเป็นอาทิตย์ไม่หลุดเลย เต็มที่ก็ครั้งหนึ่งสองครั้ง ใช่อย่างนั้นจริงๆ คือไม่ใช่เพราะเกมเสมอไปนะผมต้องบอกก่อนคือบางทีไปโทษตัวเกมเอออย่างนั้นอย่างนี้ทีมงานเขาก็แก้ให้ไม่ได้หรอก แล้วถามว่าเขาก็ไม่รู้ด้วยข้อมูลเชิงลึก เขาก็ไม่รู้ด้วย คือต้องเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่งอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ มีพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมก็จะประกอบคอมต่อคอมทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับคอมอยู่เสมอ BIOS ต่างๆ ข้อมูลในการ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยคือพูดง่ายๆคือคอมหนึ่งตัวเนี่ยผมสามารถชำแหละออกมาทุกชิ้น แล้วต่อประกอบเองได้ ก็ประมาณนั้น แต่ทีเนี้ย ต้องบอกก่อนว่า สิ่งพวกเนี้ยคือเรา มันได้แค่พื้นฐานนะ พื้นฐานตรงที่ว่าเราดูคอมว่าโหลดนานเท่าไหร่ แล้วคอมเราหลุดบ่อย เราลองลดจำนวนจอลง อันนี้คือแบบคนพื้นฐาน basic ที่แบบไม่ได้มีความรู้อะไรมาก ก็สามารถลดลอง test ก่อน ลอง test ลดจำนวนจอ 1 จอ 2 จอ 3 จอดูว่าการหลุดเนี่ยมันน้อยลงไหม สุดท้ายอ่ะมันอาจจะเป็นที่เราเปิดเยอะเกินไปแล้วเราลองลดจอลงมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เน็ตเราไม่หลุดเลย ใช่ เน็ตผมเนี่ยผมใช้ของ AIS นะ ถ้าใครใช้ของ AIS อยู่เนี่ย ต้องบอกว่าผมเนี่ยเปิดได้เป็นอาทิตย์เลย โดยที่ไม่หลุดเลย 7 วันเนี่ยผมเปิดซัดยาวเลย ทีนี้ พอในส่วนของ จำนวนจอเนี่ย เราลอง test ดูทีละจอก่อน อันนี้คือพื้นฐานเรา test ดูว่าเออทีละจอลดทีละจอแล้วมันดีขึ้นไหม ถ้ายังไม่ดี อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มในเรื่องของ BIOS เราอาจจะต้องไปดูว่า CPU เราเนี่ย มันมีการล็อก CPU ไว้กี่องศา แล้วไปดูการตั้งค่า BIOS ของเมนบอร์ดแต่ละยี่ห้อด้วย แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกัน ระบบ smart ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันทำงานยังไงเราต้องไปดูด้วยนะเพราะว่าบางรุ่นตั้งค่าจากโรงงานมาให้บางรุ่นคือ unlock มาให้ไอเนี้ยเราต้องไปศึกษา 2 อย่างก็คือ CPU กับ Mainboard BIOS ของ Mainboard นั้นๆนะครับ เราไปเช็คดูว่าเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ทำงานอยู่ตอนนั้นแล้วเราก็ลองไปดูบางทีมันล็อกเอาไว้ไง มันล็อกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปปลดล็อก ตรงนั้นออก แล้วก็ลดการทำงาน CPU ลง มันจะทำให้อาการหลุดต่างๆ เนี่ยมันช่วยได้นะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยว ตี้นี้ก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็นอกเหนือจากตี้นี้ก็เดี๋ยวมีเซิร์ฟพรวันก็ยังเปิดอยู่ปกตินะครับ แต่เดี๋ยวกำลังคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเปิดอีกตี้หนึ่ง แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเปิดอะไรดี ก็อาจจะเปิดอีกตี้หนึ่งก็อาจจะอีกตี้หนึ่งก็อาจจะ4ตัวเหมือนกัน แต่ผมจะไม่เอา2ตี้มารวมกันนะ ก็อย่างที่บอกไปว่า8ตัวมันไม่ได้เร็วเสมอไป มันต้องอาศัยหลายอย่างอ่ะ คือคุณเปิดที่8ตัวเนี่ย แล้วมันต้องได้จุดที่มอนโอเคด้วย แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับตี้8ตัวที่ฟาร์มเงินใน9อักษรนะอันนั้นอีกเรื่องนึง เพราะว่ามอนใน9อักษรนะมันถึกอยู่แล้วการ มันจำเป็นที่จะต้องเปิด8ตัวเพื่อไปฟาร์มเงิน เพราะว่า ไอการตีมอนเนี่ยมันตีตลอดมันแทบไม่รออยู่แล้วเพราะมอนมันถึกถูกไหม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นการเวลแบบปกติไม่ได้เกี่ยวกับปาร์ตี้หาเงินนะถ้าปาร์ตี้หาเงินมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าปาร์ตี้หาเงินนี่เขาไม่ได้เน้น EXP อยู่แล้วเขาเน้นแบบเงินน่ะก็คือเน้นความเร็วในการฆ่ามอนแค่นั้นเลย ก็คือยิ่งฆ่ามอนเร็วก็ได้เงินเร็วแค่นั้นง่ายๆเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่อง EXP อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนี่คือการเวลแบบปกตินะครับผมมองว่า4ตัว5ตัวกำลังดี คือ8ตัวคุณต้องมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าถ้าคุณจะเปิด8ตัว1คือคุณต้องเป็นคนหาที่เวลได้เก่งมากคุณอาจจะต้องปักธง ในการเก็บเวลตลอดเพื่อที่จะล็อกไอ้ที่ที่มันแบบ เป็นมอนเยอะๆเป็นกระจุกกระจุกอ่ะ คุณอาจจะต้องลงทุนนิดนึงในการปักธงอะไรเงี้ยโอเคอย่างนั้นได้ถ้าคุณมีงบประมาณแล้วก็ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเข้ายาก8จออะไรเงี้ยแต่อย่างผมเนี่ยผมเน้นความสบายเล่นแบบชิลๆ4ตัวก็โอเคมันก็เร็วนะ แล้วก็ที่เวลก็ค่อนข้างเปิดกว้าง4ตัว5ตัวเนี่ยคือที่เวลค่อนข้างมีแหละมันหาไม่ยาก ใช่ก็เล่นชิวๆไปอาจจะเปิด4ตัว4ตัว2ตี้อย่างนี้ประมาณนี้ แต่ เดี๋ยวอีกตี้นึงเดี๋ยวผมมองก่อนผมเล่นอะไรดีเพราะว่า จริงๆทวนก็น่าเล่นคือถ้าเน้นความไวอ่ะแนะนำทวนเลยทวนคือแบบ หมอ1พิน1แล้วก็ทวนตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ทวนยัดยาวไปเลยก็ได้ถ้าเน้นความไวอะนะ แต่อันเนี้ย Keyword ของผมก็คือผมอยากเล่นตัวที่ผมอยากเล่นก็คือกระบี่ ผมอยากเล่นกระบี่แต่กระบี่ถ้าเวลคนเดียวมันก็เหนื่อยอ่ะ มันต้องกดยาแบบเต็ม steam อ่ะแล้วมันก็ไม่ได้สนุกเล่นตัวเดียวผมรู้สึกว่า มันไม่สนุกเท่าไหร่สมมติเปิดบีตัวเดียวแล้วกดยาก็จริงแต่ว่ามันก็เฉยๆมันไม่สนุก มันสู้การเก็บเวลแบบเป็นตี้ไม่ได้มันสนุกกว่าไงมี3ตัว4ตัวคอย support กัน เวลมันอาจจะช้ากว่าก็จริงแต่ว่า มันก็สนุกกว่ามันไม่เบื่อ พอทีนี้ผมมีตัวธงก็คืออยากเล่นบีปุ๊บ ผมก็แค่เปิดหมอเปิดพินขึ้นมาช่วย support กระบี่ เพื่อให้เวลได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็แถมดาบมาอีกหนึ่งตัวเพื่อไม่ให้มันช้าเกินไป โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยว คลิปหน้า เราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับถ้าผมจะสร้างตี้ใหม่อะไรก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีทิปหรือ trick อะไรที่นึกได้ก็เดี๋ยวจะทำเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม